เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายหนุ่มนัทกันนะครับ สวัสดีครับนัท
สวัสดีครับอืม
<laughs> โอเค ฮัลโหล ฮัลโหลครับ สวัสดีครับนัท
ครับได้ยินก็ครับ
ครับผมชัดเจนนะฮะ
ครับผม
ครับผมนัททักทาย พี่น้องชาวจังหวัดลำปาง แล้วก็แฟนๆคลับของ HITZ เอฟ เอ็ม กันหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีชาวลำปางทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่นะ <laughs> ที่จะเป็นครับ
ครับผมนะ เออได้ฟังแบบว่าภาษา บ้านเรานี่มันอบอุ่นยังไงไม่รู้
ดีครับ
<laughs> โอเค ช่วงที่ผ่านมานี่ได้กลับบ้านบ้างหรือเปล่าครับนัท
เออเพิ่งได้กลับเมื่อประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนี่ยแหละครับพอดีไปถ่ายรายการก็ได้กลับแล้วก็แบบได้ไปเที่ยวม่อนแจ่ม
อืม ได้ไปเที่ยวบ้างเนาะ ไปพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ดีเลยครับ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนัทนะครับ อยากจะฝากข้อความอะไรถึงนัทนะ สี่หกสี่สองหกศูนย์แปด ส่งมาไว้ได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ ถามนัทกันนะครับ
อืมไม่เยอะครับอยากรู้ว่ามีใครอยากพูดอะไรกับเราบ้าง
นะ โอ้ นะครับ อ่ะ โอเค เห็นเขาบอกว่าวันนี้โฟนอินทั้งวันเลย มีหนึ่งข้อความถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้โฟนอินทั้งวันเลย
อ่าเหนื่อยไหมจริงๆแล้วก็ถ้าบอกตรงมันก็มีเหนื่อยนิดหน่อยแหละครับแต่ว่าแหมถ้าคนถ้าเหนื่อยแล้วมันได้คนฟังเพลงเราเพิ่มขึ้นเราก็หายเหนื่อยนะ
ใช่ไหม แสดง แล้วเขารู้ว่าโฟนอินทั้งวันก็แสดงว่าเขาตามเราฟังทั้งวันทั้งวันเหมือนกันนะ
อืมพอดีผมลงลงรูปในอินสตาแกรมไปด้วยครับแล้วก็บอกว่านี้โฟนอินทั้งวันสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลย
อืม นะฮะ โอเคนะครับ นะฮะ ก็ทักทายพี่น้องชาวจังหวัดลำปางด้วยนะครับ นะฮะ เออ แล้วก็ส่วนใน เอ่อ เอส เอ็ม เอส นะครับ ฟังจากที่ไหนอะไรยังไงก็แนบจังหวัดกันเข้ามาได้ด้วยนะครับ นะฮะ จะได้รู้ว่าจากที่ไหนอะไรยังไงด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับอืม นะฮะ
ไอ
อ่ะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานกันก่อนละกันนะครับ ล่าสุดนี่นะฮะ กับซิงเกิลนี้เลย ยิ่งคุยยิ่งเหงาครับนัท
เหงาใช่ครับก็เป็นซิงเกิลแรกกับบ้านหลังใหม่นะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่ Music Cream จี
อืม
เอ็ม เอ็ม อี ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแบบเพลงป๊อปเอ่อมีกลิ่นในของความตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อหาก็จะพูดถึงเหมือนเราไปแอบรักใครสักคนเนี่ยแหละครับแต่ว่า เอ่อยิ่งคุยกับเขามันกลับยิ่งไม่มีความสุขเพราะว่าเขาก็จะพูดถึงแต่แบบ เรื่องของอีกคน
อ่า เรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยที่ซึ่งมันที่มันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเราก็ ต้องมานั่งฟังรับรู้ว่าเออเขารักใครอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห สู้อย่างนี้ไม่คุยซิอย่างเงี้ยดีกว่า ยิ่งคุยยิ่งเหงาอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาแบบว่าทักทาย แล้วก็เปิดตัวให้เราได้ฟังกันครับ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เอ่ย
การเปิดตัวที่ผมกับทีมเองรู้สึกว่ามันมันเป็นเป็นอะไรที่เป็นอาทรนะครับเพราะว่าฟังแล้วก็จะแบบ รู้สึกได้เลยว่าเออเสียงเราอ่ะคือโทนประมาณนี้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ ใช่
แบบป๊อปอย่างเงี้ยที่มันป๊อปแบบมีอย่างไม่ ที่บอกบอกเมื่อกี้คือแบบมีความเป็นเอเชียตะวันออกเลยครับอืม
อ่า แล้วก็ฟังง่ายๆเนื้อหาคือแบบฟังง่ายเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยนะ
มันจะมี ไม่ไม่ต้องแบบไปตีความอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่ใช่
รู้สึกตามได้เลยอะไรเงี้ยครับอืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็ยังคงเป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อในสไตล์ของคือคือฟังแล้วแบบรู้เลยว่าเนี่ยเพลงของนัทอะไรแบบนี้นะฮะนัท
อืมใช่ก็คือจะเป็นเมโลดี้แบบเมโลดี้สวยๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผมอืม
ครับ อืมนะฮะเพลงนี้เอ่อมีความพิเศษของซิงเกิลนี้ยังไงบ้างนัท
อ่าความพิเศษอย่างแรกก็คืออ่ามัน มันเป็นเพลงที่ผมแต่งทำนองเองเองที่
อืม
ครับที่ที่ออกมาสู่วงการเพลงไทยครับผม
คือพูดง่ายๆก็คือแบบว่าพี่ผมผมอยากได้ทำนองประมาณนี้ฮัมให้เขาฟังเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม เราเล่นเองเลยเล่นเอง
เล่นเองเลยด้วย
แต่งเองจากเปียโนครับเราก็จะกดเป็นโน้ตเป็น
โอ้โห
ครับอย่างคืนนั้นเพลงนี้แต่งในคืนที่เราแบบเหงาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห ยิ่งแบบว่าอินใหญ่เลยใช่ไหม
มันก็ออกมาเป็นเมโลดี้นี้ในหัวเราอะไรเงี้ยเราได้ยินมันออกมาค่อยๆมาทีละท่อนทีละท่อนครับผมซึ่งจริงๆแล้วเวลาเวลาผมแต่งเพลงแต่งทำนองเนี่ยก็จะเป็นวิธีนี้หมดเลยอะครับไปนั่งที่อยู่อารมณ์ไหนมีอะไรอารมณ์อะไรที่มันอัดอั้นอยากระบายมาก็ไปเล่นที่เปียโนอย่างเพลงที่ผ่านๆมาก็จะมีแบบ
อืม
อ่าคิดถึงดังๆอ่าหนึ่งคำที่รอฉันยังอยู่ทั้งไม่มีพรุ่งนี้นี่ก็จะเป็นเพลงที่แต่งทำนองเองเหมือนกันครับ
อ่ะฮะ อื มนะฮะในส่วนของเพลงนี้คือเอ่อสร้างจาก feeling เลยใช่ไหม
ใช่
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบอินอะอินกับอินกับเรื่องราวต่างๆได้ง่ายมากใช่ไหม
จะอินง่ายเวลาที่เราไปอัดเสียงอะไรเงี้ยครับเพราะเรารู้ว่าเมโลดี้ เมโลดี้มันทางมันไปอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันไอ้ทำนองแบบเนี้ยมันต้องการจะเล่าเรื่องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยโอเค
อื ม นะฮะนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเป็นที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้นั่นเองนะครับพูดถึงเอ็ม
ใช่
วี เราจะได้ชมเมื่อไหร่เอ่ย
มีแล้ว เอ็ม วี มีแล้วนะครับเอ่อถาม
เอ็ม วี มีแล้วใช่ไหม
search ได้เลยครับทันทีใน YouTube อ่ายิ่งคุยยิ่งเหงาแล้วก็จะขึ้นมาเลยครับแล้วก็ดูแล้วก็ฝากแชร์ต่อๆกันด้วยแล้วกันนะครับเอ็มวี
นะฮะชื่น ชื่นชอบก็ช่วยๆกันเข้าไปวิวด้วย
ใช่ ก็เป็นเอาเหมือนในเพลงนี่แหละครับเป็นคนสองคนที่แบบสนิทกันเป็นเชื้อกันแต่ว่าผู้หญิงก็จะแบบเหมือนตลอดเวลาที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงอีกคนแล้วก็แบบคอยวิ่งไปที่ท่าเรือดูว่าคนคนนั้นที่เขารออยู่กลับมาหรือยังเราก็จะได้แต่แบบ คอย แอบรู้สึกดีๆกับเขาอะไรเงี้ยครับแบบอืมแอบวาดรูปเขาบ้างแอบลูบหัวเขาเวลาเขาหลับอะไรเงี้ยครับแล้ว
อ่าฮะ ก็คือ
มันก็จะ
คอย
ไม่อยาก
อ่ะฮะ
เลยนะครับ
คอยคอยส่งความรู้สึกดีๆถึงถึงเธออยู่เรื่อยๆแต่ว่าเธอคนนั้นก็เหมือนจะไม่ไม่รับไม่รู้อะไรแบบนี้นะ
อืมเขาก็อาจจะมีมีความอาจจะรู้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในใจเขา
ทำเป็น เออ
ก็เขา อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
นะ ผมเชื่อว่าโดนอ่ะเนื้อหาเออเนื้อหาโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชม เอ็ม วี แล้วก็ตรงกับ เนี่ยจะอินได้มากๆเลย
ผมอยากให้ดู เอ็ม วี เพราะว่าภาพสวยมากครับแล้วก็อีกอย่าง
ใช่
เราแบบรู้สึกตามกับเพลงได้มากขึ้นเพราะว่าเพลงมันจะเป็นเพลงเหงาแบบไม่ใช่เหงากระแทกแดกดันอะไรขนาดนั้น
อ่าใช่ใช่ ก็เป็นเพลงเหงาฟังฟังง่ายแล้วก็ฟังสบายอะเนาะ
เป็นเหงาแบบ เอา เอาละมุนละมุน
อ่าใช่ใช่
ฟุ้ง ปีก็จะเป็นภาพประมาณนั้นครับภาพสวยๆละมุนละมุนแต่ว่าดูแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าฮะ ครับผมเห็นได้ข่าวว่านัดเพิ่งมีกิจกรรมไปนี่ใช่ไหมเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
ทำ fan meeting ครับผมฉลองวันเกิดอะไรเงี้ยครับก็มีแบบจัดเป็น
ครับผม
walk rally ในสวนแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตมีแฟนคลับมาร่วมกันอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าฮะนะฮะเล่าถึงบรรยากาศของเอ่อในส่วนของตัวกิจกรรมแล้วก็เอ่อเรื่องของกิจกรรมที่ได้ไปทำมาด้วยอะครับ
ก็ดีครับเป็นอีกวันที่แบบอบอุ่นมากเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับแฟนเพลงที่ตามเรามาแบบหลายปีแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นวันที่ เหมือนอย่างในวันเกิดผมมันก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือผมจะแบบกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อื
<laughs> ผมผมปีนึงผมจะแบบแจกกอดอยู่สองรอบคือแบบวันเกิดตัวเองหรือไม่ก็วันเกิดเขาถ้าเขามาเจอเราในวันเกิดเขาเราก็จะกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อ
เออ
นะก็เป็นเรื่องราวของความอบอุ่น
เป็นอะไร กันอะไรเงี้ยครับอืม
ได้ ได้อ่ะนะไหนไหนไหนก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยิ่งคุยยิ่งเหงานี่เขาบอกว่า <laughs> นัดร้องเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาเป็นภาษาเหนือหน่อยค่ะนะฮะนี่ส่งมานะครับโอ้
ภาษาเหนือนี่คืออะไรอ่ะก็เหงาหรือเปล่า เหงาเหงาอะเนาะไม่ก่อ
เออเอาแบบว่าภาษาแม่ริมเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนยิ่งยิ่งคุยยิ่งอู้เหรอ ยิ่ง
เออ
ยังไงยิ่งอู้กับน้องยิ่งเหงาอย่างเงี้ยเหรอ
ไปไม่เป็นจริงๆอ่ะเอางี้ดีกว่าร้องท่อนฮุกให้ฟังแบบสดๆเอาเอาเอาภาคภาษาไทยนี่แหละเออนะอันนี้อันนี้มีอีกหนึ่งข้อความครับเขาบอกว่าร้องท่อนฮุกให้ฟังสดๆได้ละมา
ได้ได้ครับมา ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า ไม่มีเวลาจะคุย
ว้าว <laughs> เพราะมากๆเลยนะฮะเออนะครับ นะฮะมีฝากคำถามถึงพี่นัทด้วยพี่นัททานข้าวทานข้าวเย็นหรือยังคะทานอะไรคะเหนื่อยไหมคะสู้ๆนะคะ
ทานเบอร์เกอร์ครับผม
นะเออเพราะว่าวันนี้ต้องทำงานนะเนาะคงกินแบบมื้อใหญ่ก็ไม่สะดวกเนาะ
<laughs> ครับผม
นะฮะ
ได้แล้วออยมีพลังเต็มที่
นะฮะล่าสุดนี้ฟังออนไลน์จากกรุงเทพด้วยนะฮะทักทายคุณผู้ฟังที่อยู่บน ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ นัมเบอร์ วัน ดอท คอม ด้วยนะครับ
ฟังจากทุกที่เลยครับอืมดีเนาะ
นะเออ อ่ะโอเคมีตอนนี้เป็นเป็นเรื่องของ
อืม ขอ มีเพื่อนมาด้วย
ฮัลโหล
อะไรนะครับ
ฮัลโหลครับนัท นัทครับ
ครับยังอยู่ครับว่าไงครับ
อ่าโอเคเมื่อกี้นัทจะพูดว่าอะไรนะครับ
อ๋อแค่บอกว่าฟังจากที่ไหนก็อย่าลืมขอเพลงจากที่นั่นกันมาบ่อยๆด้วยนะครับ
โอเคได้เลยครับนัทครับคราวนี้นะฮะมีน้องๆหลายๆคนแบบว่าอยากจะติดตามพี่นัทอยากจะติดตามผลงานพี่นัท follow up พี่พี่นัทอย่างเงี้ยได้ติดตามได้ทางไหนบ้างเอ่ย
ครับก็เข้าไปที่แฟนเพจได้นะครับ Facebook นะครับหรือไม่ก็ Twitter หรือว่า Instagram ซึ่งใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยคือณัฐศักดาทรตรงตัวเลยครับก็คือ N A T S A K D A T O R N นะครับย้ำว่าเป็น N A T นะไม่ใช่ N U T ครับผม
ครับผม เอ็น เอ ที นะครับ
T ครับผม
ครับผม
ณัฐธรครับผม
อืม
ไปพูดคุยกันเลยเพราะว่าเล่นเองเล่นทุกวัน
<laughs> นะฮะใครที่อยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารก็สามารถติดตามกันได้ตามช่องทางนี้เลยเนาะหรือว่าจะเป็นที่นี่ก็ได้นะครับกับ Hits เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับเราก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ได้ฟังกันตลอดตลอดเลย
ครับแล้วก็ฝากไปอีกนิดครับถ้าใครชอบเพลงนี้อยากจะเอามาใช้เป็นลิงโทนเป็นเสียงรอสายนะครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าจำง่ายๆดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบครับผม
ใช่สิบสิบ
ไอคุณ
ครับผมนัทครับเอ่อนอกเหนือจากเอ่อเพลงนี้ที่ส่งมาแล้วมีซิงเกิลใหม่ๆมาแล้วหรือยังคือกำตอนนี้กำลังเตรียมที่จะส่งมาให้เราได้ฟังกันแล้วหรือยังเกริ่นๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
มี ก็เพลงไป คือยังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเพลง
ครับ
medium happy happy หน่อยละอืม
อ๋อจังหวะกลางๆหน่อยฟังนั่งชิลได้
หน่อย มากขึ้น
อ่า
อืม
นะฮะโอเคก็สามารถที่จะติดตามกันได้ด้วยนะครับนัท
ผมใช่เลย
ครับผมมีอะไรอยากจะฝากให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลำปางแล้วก็แฟนคลับที่ฟัง Hits เอฟ เอ็ม อยู่บ้างครับ
ฝากฝากเพลงนี้ไว้นะครับกับยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับก็หวังว่ามันจะเป็น เพลงที่โดนใจใครหลายๆคนที่เคยมีอารมณ์เนี้ยอยู่ใกล้ๆคนรักแต่เรากลับเหงากลับว่างเปล่ากว่าเดิมอะไรเงี้ยครับก็คงคงมีหลายคนแหละที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่มันเหมือนเพื่อนที่รู้ใจอะเนาะแล้วก็ฟังไปหรือว่าถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์นี้ก็หวังว่ามันจะเป็นอีกเพลงเพราะที่อยู่ในใจ คนละกันครับอืมครับยิ่งคุยยิ่งเหงานี่ครับ
ครับผมนะข้อความล่าสุดพี่นัทจำได้ไหมคะคนน่ารักตามมาเจ็ดปีแล้วอ่ะ โอ้โหคนน่ารักตามมาเจ็ดปีแล้วแต่บอกมาประมาณนี้เลยนะ โอเค อ่ะ
ได้แล้วครับถ้าตามมาประมาณเจ็ดปีน่าจะเคยเจอกันบ้างแล้วล่ะ
เนาะตาม เอ่อกิจกรรมต่างๆ Meet and Greet อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสได้ขึ้นมาแอลลำปางพ่อง
ขอแค่แค่ไปเหมือนกันครับ
ได้เลย
ในปาก <laughs>
ได้เลยครับโอเคขอบคุณนัทมากครับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกับเราครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณและสวัสดีนัทด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องบอกว่าแฟนคลับน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับกับนัทศักดาธรซิงเกิลใหม่ในบ้านหลังใหม่ของหนุ่มคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับ